สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะสำหรับการดูแลผมหยิกให้ดูสวยทั้ง 7 วัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่สาอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าผมของสาก็ยังคงเป็นลอนอยู่ทรงอยู่นะคะ สาจะให้ดูรอบๆนะคะ นี่ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะยังคงมีลอนให้เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะคะ ถ้าปกติแล้ววันนี้สาไม่ได้ออกไปไหนนะคะ สาก็จะไม่ทำอะไรกับผมเลย จะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าสาจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ สาอาจจะมีการทำผมนิดหน่อยก็คือการมัดผมปล่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสาจะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับการทำผมสำหรับคนผมหยิกไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียนะคะ เวลาที่เพื่อนๆออกไปข้างนอกสำหรับวันที่ 7 นะคะ กับการดูแลผมหยิกนะคะ เราพยายามที่จะสระผมให้ได้อาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ พยายามที่จะไม่สระมากไปกว่านี้ เพราะว่าถ้ายิ่งคุณสระผมบ่อยเนี่ย มันจะทำให้ผมคุณยิ่งแห้งและก็ชี้ฟู เพราะว่าน้ำมันในผมนะคะ ของคนผมหยิกเนี่ยจะหลั่งน้อยกว่าคนผมตรง คุณจะสังเกตได้ว่าคนผมตรงเนี่ยจะมีผมมัน เขาสามารถสระผมได้ทุกวันเลย แต่สำหรับคุณ คุณเป็นคนผมหยิก ถ้าคุณสระผมทุกวัน สารับประกันเลยว่าผมของคุณจะแห้งและก็ชี้ฟูอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพยายามนะคะสระผมอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ถ้ามันทนไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายทุกวันนะคะ อาทิตย์ละ 3 ครั้งก็ได้ อย่างสานะคะ สาอยู่บ้านเลี้ยงลูก ตัดต่อคลิปวิดีโอ ทำ YouTube ออกไปช้อปปิ้ง ออกไปทำกิจกรรม แล้วสาก็เป็นคนออกกำลังกายด้วย สาออกกำลังกายเนี่ย 3 วันต่ออาทิตย์นะคะ สาสระผมแค่ 2 วันเองต่ออาทิตย์นะคะ มันก็ทำได้ และผมสาก็ไม่เหม็นด้วย แล้วมันก็อยู่ทรงสวยดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเอาเคล็ดลับของสาเนี่ยไปทำนะคะ เอาไปลองดู มันทำได้จริงๆค่ะ สระผมแค่ 2 วันต่อ 1 อาทิตย์นะคะ อย่างที่สาบอก ถ้ายิ่งคุณสระเยอะ คุณก็จะยิ่งทำให้ผมคุณเนี่ยแห้งแล้วก็ชี้ฟู อย่างวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 7 ถ้าสาออกไปข้างนอก สาก็จะตัดแต่งทรงผมของสาเล็กๆน้อยๆ วันนี้สาจะสาธิตให้ดูว่าสาจะทำผมของสาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าสาไม่ได้ไปไหน สาก็จะปล่อยผมไว้แบบนี้ แต่ถ้าสาจะต้องออกไปข้างนอก สาอาจจะแบบปล่อยผมไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบหมดเลย หรือว่าจะรวบครึ่งหัวก็ได้นะคะ อย่างวันนี้สาจะทำให้ดูแบบเป็นรวบหมดเลยแล้วกันเนาะ รวบหมดเลย แล้วก็ก้าวขึ้นสูงเลยนะคะ ทรงนี้เนี่ยมันเป็นทรงที่แบบเบสิกมากๆ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะปล่อยผมไปข้างหน้านิดนึงนะคะ รวบสูงเลยนะคะ อย่ารวบต่ำ ถ้ารวบต่ำเนี่ยมันจะดูแบบ ไม่ค่อยเซ็กซี่สักเท่าไหร่ฉันเน้นไปทางเซ็กซี่นะ มันจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ดีกว่า ก็คือรวบสูงเลยนะคะ แล้วยางที่ใช้เนี่ยพยายามใช้ยางผ้านะคะ ใช้ยางผ้า เพราะว่าถ้าใช้หนังยางแบบ อีกอย่างนึงที่มันเป็นพลาสติกอะ่ะ มันจะกินผมนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เจ็บนะคะ สาก็จะมัดแค่2รอบนะคะ แล้วก็ทำผมข้างบนให้ตุ่มๆ ให้บานๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ แบบนี้ ถ้าสาจะต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ออกไปทานข้าว ไปหาเพื่อน หรือว่าออกไปช้อปปิ้งนะคะ สาก็จะทำผมแบบนี้ มันเป็นทรงที่แบบเบสิกมากๆ แต่ทำไปแล้วมันดูดีอะ มันดูดีอะ เห็นไหม แค่นี้เองนะคะ สำหรับวันที่7นะคะ พรุ่งนี้สาจะสระผมแล้วนะ นี่เป็นไง แค่นี้ก็ดูดีแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับการดูแลผมของสาทั้ง 7 วันไปใช้ดูนะคะ มันใช้ได้ทั้งคนผมหยิก ผมหยักศก แล้วก็คนดัดผมด้วย โดยเฉพาะคนที่ดัดผมเนี่ย บางคนดัดผม เพราะว่าคุณเป็นคนผมตรงมาก่อน การที่คุณเป็นคนผมตรงแล้วเปลี่ยนมาเป็นคนผมหยิกเนี่ย สาจะบอกว่าการดูแลรักษาเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะเริ่มดูแลรักษาผมคุณนะคะ หมายถึงผมดัดนะคะ คุณก็สามารถนำวิธีที่สาใช้เนี่ยเอาไปใช้กับผมดัดของคุณได้ เพราะว่าผมดัดกับผมหยิกการดูแลรักษาเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับเส้นผมของคุณ คุณต้องรู้ก่อนว่าผมของคุณเป็นประเภทไหน สาจะยกตัวอย่างให้นะคะ คนผมหยิกเนี่ยจะมีอย่างหลักๆเลยคือ 3 ประเภท คนผมหยักศกนะคะ คือคนผมที่เป็นลอน ผมหยักศก คนผมหยิกก็คือแบบสาอย่างนี้นะคะ เรียกว่าคนผมหยิกลอนมันก็จะ รัดตัวกันแน่นมากขึ้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คนผมฟูแบบแอฟโฟนะคะ แบบนั้นนะคะ คุณก็ต้องไปศึกษาดูนะคะว่าวิธีแบบไหนที่จะเหมาะกับการดูแลรักษาผมอย่างคุณนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมหยักศก ผมลอน ผมหยิกเหมือนสาหรือว่าผมแอฟโฟนะคะ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกใช้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าสาไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะหรือเปล่า จากประสบการณ์ที่สาเคยหาผลิตภัณฑ์ใช้ที่ประเทศไทยนะคะ มันหายากมาก แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไหนนะคะ ติดต่อสาได้หลังไมค์ เพราะผลิตภัณฑ์ที่สาใช้ทุกตัวนะคะ ทำมาสำหรับคนผมหยิก เพราะฉะนั้นคนผมดัดใช้ได้แน่นอน 100% ผลิตภัณฑ์ที่สาใช้เนี่ยจะไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราบีน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเฟน ไม่มีสารเคมีที่จะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในผมของคุณ และที่สำคัญทำมาสำหรับคนผมหยิกด้วยค่ะ เอาละค่ะ สาหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ การดูแลรักษาผมหยิกของคุณให้สวยทั้ง 7 วัน ดูให้จบนะคะ ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 7 นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องดูแลรักษาผมหยิกของคุณแบบไหนทั้ง 7 วัน สาอธิบายรายละเอียดทุกขั้นทุกตอนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องคิดค่ะ แค่ดูวิดีโอของสาแล้วทำตาม รับรองว่าคุณจะได้ผมสวยแบบสาแน่นอนค่ะ เพราะว่าสาลองมาจากประสบการณ์ตรงเมื่อก่อนสาไม่ได้เป็นคนผมหยิกสวยแบบนี้นะคะ เป็นคนผมหยิกฟูฟ่องละล่องเหมือนกับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสาไม่รู้ว่าจะดูแลรักษาผมหยิกแบบไหน ไม่มีใครมาแนะนำ ไปหาข้อมูลก็มีแต่ข้อมูลจากต่างประเทศ และถ้าคุณมีคำถามหรือว่าต้องการรู้อะไรเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิกที่สายังไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ สาจะบอกว่ามีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณสามารถทิ้งข้อความไว้ได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ สาจะไปศึกษาหาความรู้และก็เอามาทำคลิปวิดีโอ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการดูแลรักษาผมหยิกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมสามาถึงตอนนี้นะคะ สาหวังว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอคลิปนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกของคุณ อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย